เมียผมหิวอะลงมาตอนประมาณตีหนึ่ง แล้วก็เขาบอกเขาหิว แล้วผมกำลังดูทีวีอยู่แล้วเขาบอกว่า เฮ้ยทำให้กินหน่อยผมกะกะจะไปทำให้เขากินแล้วแต่เขาใจร้อนนะบอกข้าวไข่ข้นก็ได้ง่ายๆทีนี้ที่บ้านไข่ไม่มี นางก็เลยเดินงอนขึ้นไปข้างบน ไม่กินแล้วไม่กินผมโทรไปน้ำตาคอเบ้าเลยทำไปเมาไปเหมือนเดิมหมูสับ ที่เขาอยากแดกตั้งกระทะตอนตีหนึ่ง หมูพร้อมกระเทียมพร้อม หน้าตาเละเทะประมาณนี้ อาจจะเหมือนวันเดิมๆนะครับแต่วันนี้โมโหจริง โมโหหิวของจริงเลยมาดู ไม่รู้นะจะออกอะไรไม่รู้นะวันนี้ แต่โมโหอะรู้เลย ยังไง โกรธอะไรขนาดนั้น ฮะ
ไม่ได้โกรธก็บอกไม่กินแล้ว
โกรธรู้ว่าโกรธโมโหหิวเนี่ย ก็ทำให้แล้วเนี่ย
กูจะไม่กินเยอะขนาดนี้แจ๊จะไม่มันหิวไง
ก็รู้แล้วทำไม
แล้วปล่อยให้กับข้าว
ยกนิ้วหนึ่งที
ไม่ไม่ถ่ายแล้ว
ข้าวไข่ข้นที่อยากแดกวันนี้
อืม
เป็นไงบอกก่อน
พอแล้วเลิกถ่าย
เป็นไงไหม เป็นไง